เล่นดีๆไม่ได้แฮกเก่งเหี้ย เฮ้ยไม่ต้องกินไอ้สัสกินน้ำเหี้ยอะไร ไอ้สาระ ไม่ต้องบาฟไอ้สัส
เป็นเหี้ย
ไม่ต้องทำเชี่ยเลย
โอ้ย
โอ้ยมันกิ้งมาหากู เออ
ตายอ่ะ
ยังไม่ตายไอ้สัสไอ้
เฮ้ยอย่าไปตีมัน
เหี้ย ไม่ตีเหี้ยนี่ quest ไอ้สัส
ไอ้สัส
เห็นไหม easy
พากโวกเลยอะ
โอ้ยไม่ตีปุ๊บไม่ดัง
โอ้โกรธใช่ไหม
โน่กด ulti ยังไงเนี่ยกูลืมแล้วเนี่ย
ไม่รู้กดอะไรอ่ะ ลองกดดูดิ
ใช่ละกู
อ่ะ
แต่กูมั่วๆเนี่ย ตอนนี้ได้มา1เกียร์น่าจะถูกแล้ว เอ้ยอย่าให้มันหน
เดินีกระเพกอ่ะ
เออก็มันแพ้ระเบิดอะตัวเนี้ย เฮ้ยอย่าให้มันหน
เฮ้ยเฮ้
ี
ย
โอ้เชิต กูยังไม่ได้หิวสักรอบเลยมันตีโคตรเบาเลยสัตว์มอนกระจอกที่ไหน ลาคารอสยังเก่งกว่าอีก เอา
เอามันตายไหมอ่ะ
ไม่เก็บได้ไหมเศษมันไหนเนี่ย
อ๋อ แล้วก็ กิ้งก่าแดง ตัวแดง
ใช่แล้วก็ มันมี3ตัวล่า3ตัวเลยมั้ง แล้วก็โอโดการอสด้วย
ตัวแดงอะ ตัวแดงที่อาจารย์บอกว่า
ใช่มา
ต้องให้คนบอกก่อนถึงจะมองเห็น
ตัวแดงไอ้เหี้ยเก่าใช่ไหม ไอ้เหี้ยโคตรเก่าเลยสัตว์ตัวแดงเรื่องเป็นไงนะจำได้ปะ เล่าให้ฟังนี่คือลืมแล้วเนี่ย เป็นไงนะ
คือถังดับเพลิง
จำได้ปะ ถังดับเพลิง ไม่ตอนแรกมันเป็นแบบมันมีเรื่องผีของจริงด้วยแล้วจานเราหาเป็นถังดับเพลิงเว้ย
มันไม่ยิงอ่ะ
มันกดอะไรแชนตีวะกูจำไม่ได้แล้วนี่เปล่าวะ นี่ไงนี่ไง เออ โคตรเบาเลยสัตว์เท่อย่างเดียวเหี้ยแต่เน็ตไม่มี
อุ้ย
เฮ้ยโน่ขี่อีกแล้วแฮกไอ้เหี้ยแฮกเกม
แต่ของมึงอ่ะ อุ้ย
อยู่ติดพิตาแล้ว
อุ้ย อุ้ยเลยวะ ตายเอ้าต้องตายเลยอะ
โง่แม่งที่แฮกไอ้เหี้ย เล่นดีๆไม่เป็นต้องแฮกเกมไอ้สัส
<laughs> นี่
อืม
แม่งเล่นดีๆไม่ได้แฮกเอาเล่นแล้วแพ้ดิเหมือนกันต้องแฮกอ่ะ
ขี้บ่น
<laughs> ขี้บ่นเหี้ย
เฮ้ยเหี้ยมันโดนด่าว่ะไอ้ปักโดนด่า <chuckles> ไอ้เชี่ยสะใจว่ะโน่ <chuckles>
ขี้บ่นเหี้ยงอนไปคุยกับพี่กูดีกว่า แล้วมึงจะฮิวกูทำเหี้ยตอนนี้กูกินยาอยู่เนี่ยไอ้แมวโง่
<laughs>
เฮ้ยไอ้เหี้ยใช้แถบแฮกด้วยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยวางแถบแฮกไอ้เหี้ยแม่งวางแถบแฮกไอ้สัตว์
แมวเทพเจ้า
โคตรเชี่ยเลยขนาดเจอกับมอนกากายังแฮกอีกเหรอโน่
เหนื่อยเหนื่อย
เนี่ยแถบแฮกอีกแล้วไอ้สัตว์
แถบพี่อะไรมันเป็นพาราไลาย
นั่นแหละพาราไลแฮกไอ้สัตว์
เนี่ย เขาไม่ได้ตัดหางหรือวะ
เนี่ยตัดแล้วไงเห็นปะกูตัดให้ต่อหน้าเมื่อกี้เลยเก่งก็เนี่ยขอบคุณด้วย เฮ้ยอันติขั้นสุดยอด เอ้ารอบสุดท้ายไม่โดนไอ้สัตว์โอ้เก็บแตกใหม่ โน้ยิงมาเร็ว ยิงโดนแต่มันไม่ล่วงลงมากูยิงโดนแล้วว่ะมันไม่ล่วงลงมา
มันติดแอนิเมชัน
เออ ทำไมไม่มีใช่ทำไมหิ่งห้อยไม่นำทางวะ
อ๋อ
หิ่งห้อยอู้ไอ้สัตว์
ไม่มัน อยู่ใน Combat Mode
เนี่ยไม่อยู่แล้วเนี่ยออกแล้ว
กูอยู่
กูอยู่เนี่ย ตัวถ่วงไอ้สัตว์
เรื่องเหี้ย
ตัวถ่วง จำแบบได้เนี่ยเข้าไปความมืออย่าเป็นรังแถวเนี้ย
อุ้ย
รังมันนะ
อย่าตีมัน สงสาร
กูจะตีมันทำไมอ่ะเวทอ่ะโอ้ยเหนื่อยเนี่ย
เอ้า เหนื่อยโอ้
เหนื่อย เป็นผู้หญิงนะร่างกายไม่แข็งแรง เอากินเฉยเลยอ่อนแอเหรอนะ หางมันขาดอะแต่กูไม่ได้ตัดไม่ได้หยิบมันด้วยอะช่างมันเถอะ แล้วมันมีศพเลกีน่าเลกีน่ามาตายเมื่อกี้ตรงนี้กากขึ้นมา อ้า
<laughs> ไปฆ่ามันทำไม
ว ยังไม่ทันใช้อันติเลย
เออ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 
ยังไม่ทันใช้อันติ เลย
ไอ้นี่
ศพเลกีน่าเลกีน่าตายยังไงวะเขาสีโคตรกาก เอ๊ะผ่าเลกีน่าได้ Monster Bone ไอ้สัตว์200 IQ play ไอ้เหี้ย
เอ Monster Bone M ด้วย
เออกูก็ได้ Monster Bone
ไม่ใช่ L ด้วยสัตว์
M เหมือนกันตัวเล็กนิดเดียว ได้แต่ของกระจอกกระจอกนะฮะ